มาเด้อมาเด้อมากินยำวุ้นเส้นกันค่ะ วันนี้งดทานข้าว1วันนะคะ แต่ว่าในนี้ก็มีครบความใส่ทุกอย่างแล้วไม่ขาดสารอาหารแน่นอน มีทั้งหมูทั้งหมึกทั้งกุ้งทั้งไก่ ผักก็มีครบ ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดสารอาหารด้วยจ้า รับรอง ครัวเจ๊พรนี่คำนึงถึงสารอาหารเป็นหลัก ก่อนอื่นต้อง คิดว่าเราได้สารอาหารครบ5หมู่หรือเปล่า ช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง ทุกครั้งที่คิดทำเมนูอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าของข้าวของหวาน หรือผักผลไม้ต้องคำนวณแคลอรี่ ต้องดูว่าเหมาะกับเราหรือเปล่า หรือทำให้ใครทำให้เจ้าตัวเล็กก็ดูว่าเจ้าตัวเล็กก็มีน้ำหนักเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ มาคำนวณดูให้มันมีความพอดี แต่อันนี้คือทำกินเอง ทำเองกินเองไม่เผ็ดมาก แต่ก็ไม่ถึงกับจืดเด้อเผ็ดนั่นแหละ แต่ว่าถ้าสำหรับคนอื่นคงไม่จัด แต่สำหรับคนนี่ถือว่าจัดอยู่เด้อ เผ็ดน้ำหูน้ำตาไหลชิมแล้วเมื่อกี้ แต่แค่จัดจานเนาะ เดี๋ยวแค่ตักใส่จานก็เรียบร้อยแล้วเด้อ อุ้ยเจ้านก กาว่าวหรือกาละเวกเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เย็นๆนกจะลงมาเยอะมากินกล้วยกินผลไม้ เดี๋ยวจัดจานก่อนเด้อ มานะคะ มาทานยำวุ้นเส้นกันค่ะ พรยำวุ้นเส้นใส่ ปลาหมึกใส่กุ้งใส่หมู ใส่ไก่ใส่ครบเพื่อว่าเราจะได้ไม่ขาดอาหารเนาะเพราะมื้อนี้งดข้าว ทานยำวุ้นเส้นอย่างเดียว ผักเครื่องเคียงก็มี ใบชะพลูแล้วก็ ใบขมิ้น บรอกโคลีหรือว่า กะหล่ำปลีสีม่วงไม่ใช่บรอกโคลีกะหล่ำปลีม่วง อัญชันขาวแล้วก็ อัญชันสีม่วงเนาะ เราคำนึงถึงประโยชน์เป็นหลัก ความอร่อยเป็นรองจริงๆมันก็อร่อยนะไม่อร่อยพรก็ไม่ทานหรอก เพราะทำเองถ้าไม่ถูกปากก็ไม่เอาไม่ทำไม่ทาน รับรอง confirm ว่าอร่อยชัวร์ไม่มั่วนิ่ม มาเด้อใครสนใจอาหารแบบนี้ จะทานเล่นก็ได้หรือจะทำเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ มันไม่จุจานพอทำหม้อเบิ่มเบิ่ม เหลืออีกจานหนึ่ง นะจะไว้ได้รอบดึกลงไหล <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงมันเยอะเกินกินไม่หมดแค่นี้ก็ไม่หมดแล้ว มานะคะ ทุกคนมาทานด้วยกันค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจ๊พรด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปละ หิวละ ได้กลิ่นแล้วน้ำลายสอ <laughs>